สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาฟังสรุปภาพรวมดวงชะตาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ที่ผูกดวงชะตาวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย หากท่านยังไม่ทราบลัคนาราศีของท่าน สามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด พร้อมทั้งจังหวัดหรือประเทศที่เกิด ช่อง Star Payakorn ยินดีบริการผูกดวงชะตาวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยให้ฟรี เพียงช่วยกันกดติดตามหรือ Subscribe ช่อง Star Payakorn และกดกระดิ่งไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ และเชิญรับฟังภาพรวมดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีมังกรได้เลยครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีมังกร เคยเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทางด้านการเงิน ส่งผลให้เจอจุดการเงินที่ตกต่ำ แต่ในปีนี้ถึงเวลาแล้วที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะได้ตั้งหลักตั้งตัวกับเขาสักที มีโอกาสได้สร้างความมั่นคงในชีวิต มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ ได้ทรัพย์สินเป็นที่น่าพอใจ ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เป็นปีที่พบกับความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ดวงด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจุดที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะประสบความสำเร็จได้ในหลายๆจุด ตั้งแต่ต้นปีก่อนวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องทนกับสภาวะที่เริ่มต้นอะไรได้ยากเกี่ยวกับด้านการงาน หรือธุรกิจใหม่ๆ ที่คาดหวังว่าจะดีแต่บางทีก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ใครคิดเปลี่ยนงานก็ยังมีอุปสรรคมากมายให้ฝ่าฟัน ใครอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่ แต่หลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ดาวราหูยกออกจากเรือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ก็คือภพปุตตะ จะทำการเริ่มต้นใหม่ๆ จะโดดเด่น ในเรื่องของการงาน จะประสบความสำเร็จ ใครอยากได้งานใหม่ๆงานดีๆก็จะมีโอกาสสำเร็จใครที่คิดธุรกิจใหม่ก็จะสมหวัง อาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย จึงนับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นปี ที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลง ในหลายๆอย่าง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนไปในจุดที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน เพราะว่าดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรเดินเป็นเกษตรในเรือนตัวเอง ยิ่งเป็นปีแห่งการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้สูง มีโอกาส ที่จะเจองานที่มั่นคง แล้วก็ธุรกิจก็ตั้งหลักปักฐานได้อย่างมั่นคงเช่นกัน ดวงทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะหลุดพ้นจากภาวะวิกฤตเรื่องการเงิน เพราะว่าตลอดระยะเวลาปีครึ่งที่ผ่านมาพระราหูเจ้าเรือน การเงิน เดินเสีย เดินเป็นนิด คือจุดต่ำต้อยของดาวเงินทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเสียหายอย่างหนัก เงินที่คาด หวังว่าจะได้ก็ไม่เป็นไปตามที่หวัง หรือมักจะมีปัญหาเรื่องเงินต้องแก้ไขอยู่เสมอ แต่พอหลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีมังกรก็จะได้เจอสิ่งดีๆทางด้านการเงิน มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา พระราหูให้คุณ โดยเฉพาะการที่ดาวการเงินเข้าไปสู่ภพพันธุ หรือเรือนแห่งทรัพย์สิน เท่ากับว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีจุดที่จะตั้งหลัก ในด้านการเงินได้ สามารถสร้างสินทรัพย์ให้เกิดขึ้น เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะวางรากฐานชีวิตได้ ส่วนคำทำนายจะดีหรือไม่ดีก็ มีองค์ประกอบทางด้านของพื้นดวงเป็นหลักด้วย เช่น ถ้าพระราหูย้ายออกไปจากเรือนปุตตะที่ทำให้การเริ่มต้นอะไรก็ติดขัด ซึ่งก็จะดี แต่ถ้าในพื้นชะตาของเจ้าของดวง ในภพพันธุ มีพระราหูย้ายเข้าไปแล้วมีดาวพุธเดิม ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู ดาวคู่คดีความตั้งรับหรือเล็งอยู่ ก็ต้องระวังเรื่องของคดีความ เรื่องความวุ่นวาย เรื่องการเงิน สิ่งที่ดีกลับกลาย อาจจะส่งผลร้ายยิ่งกว่าเดิมไปอีก ทำให้การทำนายอาจจะ ต้องอาศัยเรื่องของพื้นฐานของดวงชะตามาประกอบด้วย ดาว ดวงด้านความรัก ของชาวลัคนาราศีมังกร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความรักของชาวลัคนาราศีมังกร ที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่แย่มาก คนที่ยังโสด การเริ่มต้นมักจะไม่สำเร็จ ต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคด้านความรักเข้ามาเรื่อยๆ จนไม่สามารถจะลงเอยกับใครได้เลย แต่หลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ความรักของคนโสดกำลังเปิดรับแล้ว มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะได้สละโสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เพราะทุกๆการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อุปสรรคต่างๆได้หลุดหายไปแล้ว ทำให้มีความสำเร็จเป็นอย่างดีในการที่จะได้พบใครสักคนในปีนี้ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปได้อย่างรวดเร็ว ใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน หรือยังไม่ได้ลงเอยแบบชัดเจน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็จะมีจุดของความมั่นคงลงหลักปักฐาน สามารถที่จะสร้างครอบครัวได้ มีความชัดเจน ทำให้เรื่องรักของชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าเป็นปีที่ดีปีหนึ่งเลย สรุปภาพรวมของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งการพลิกชะตาชีวิต จากที่เคยเจออิทธิพลของพระราหูเล่นงานมาปีครึ่ง ปีนี้ก็จะได้หลุดพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ จะได้เจอสิ่งดีๆหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงานก็จะได้เริ่มงานที่ดีๆ ได้เจองานที่ใช่ นะ ถ้าทำธุรกิจก็จะมั่นคง ส่วนเรื่องการเงินก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะมีเงินเข้ามาอย่างมากมาย สามารถสร้างสินทรัพย์ ชิ้นใหญ่ๆกันได้เลย ส่วนความรักก็ดีสำหรับ อ่า สำหรับทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีของการ พบเจอสิ่งดีๆทางด้านความรัก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปการพยากรณ์ดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาราศี ช่อง Star Payakorn ยินดีบริการผูกดวงชะตาวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยให้ท่านฟรี เพียงแค่ท่านพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดหรือประเทศที่เกิด ไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่อง Star Payakorn และกดกระดิ่งไว้ด้วย ขอบพระคุณมากครับ